โอเคนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆเลยกันเลยนะครับสวัสดี ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะแล้วก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะครับ นี่ก็เป็น Story Event นะฮะ part ที่ สาม ของผู้แทนเสียงสวรรค์แล้วนะฮะ ซึ่งผมจะทำการพากย์อีเวนต์นั้นๆนะฮะสำหรับ Story Event นะ ในช่องเราเนี่ย ก็มันจะมีเสียงพากย์และองค์ประกอบอื่นๆนะฮะ ก็คือการอ่านให้เพื่อนๆฟังนะ ก็พร้อมกับ React ไปด้วยเลยเนอะ อืม วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมวันที่ผมลงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ก็หลังจาก chapter ที่แล้วนะ อันนี้มาทบทวนทบทวนความจำกันนิดหน่อยนะ อ่า อันนี้ใครยังไม่ได้ดู chapter ที่หนึ่งกับสองนะฮะ ก็อ่าอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ chapter ที่หนึ่งเนี่ย part ที่หนึ่งเราก็ได้ไปอ่า ชิราฮะนะฮะก็ได้ไปยื่นข้อเสนอนะอะไรบางอย่างกับอ่าท่านริเวียนะผู้นำแห่งจักรวรรดินะ หรือว่าอ่าพระสันตะปาปานะเอ้ยพระสันตะตะปาเอ้ยยังไงช่างมันเถอะ <laughs> ก็ บางอย่างนะ แล้วริเวียก็ ยื่นยื่นหมูยื่นหมูยื่นแมวให้นะบอกว่าเออถ้าต้องการสิ่งนั้นน่ะข้าก็ต้องการด้วยนะฮะก็คือการลอบเข้าในแดนสุริยบุรพาเนะเพื่อตรวจสอบอะไรบางอย่างนะฮะก็คือดราก้อนนะซึ่งผมคิดว่าดราก้อนน่าจะเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของเรออนเนะ เป็นอาวุธลับประมาณนั้นอืมก็ chapter ที่หนึ่งเนี่ยก็ริเวียก็ได้ทำการทำการสอบถามชาวบ้านแล้วก็พลทหารนะว่าเออดราก้อนอยู่ที่ไหนดราก้อนเนี่ยมีจริงไหมอ่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็หลังจากที่สอบถามเสร็จนะฮะ part ที่สองเนี่ยหรือ chapter ที่สองเนี่ย ริเวียก็โดนไล่ล่านะฮะพร้อมกับเหยียนหลิงนะฮะก็โดนใครนะองครักษ์แห่งแสงนะฮะผู้พิทักษ์ของเลออนนะนะก็ไล่ล่านะฮะริเวียสงสัยว่าเออทำไมโดนไล่ล่าวะก็มารู้ความจริงตอนท้ายนะว่า ตัวเองมีเครื่องส่งสัญญาณอยู่ภายในชุดกี่เผ้านะฮะชุดที่ต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะ <laughs> ก็มีคนใส่เอาไว้ใน เขาเรียกอะไรนะชุดกี่เผ้านะฮะเครื่องส่งสัญญาณนะเนอะ <coughs> ซึ่งก็ทำให้ ริเวียกับเยนหลิงนะฮะได้รับรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วในกลุ่มประทีปมีหนอนบ่อนไส้อยู่นั่นเองเนอะเออ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเนอะไม่รู้ความจริงเป็นเช่นไรนะตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าไอเครื่องสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นเครื่องส่งสัญญาณหรือว่าเครื่องดักฟังเนอะถ้าเป็นเครื่องดักฟังเนี่ย มันจะแย่มากเพราะมันมันได้ยินทุกอย่างไงแล้วประเด็นคือไอ้หนอนบ่อนไส้เนี่ย รู้หรือเปล่าว่าเหยียนหลิงเป็นคนก็เป็นหนอนบ่อนไส้ใน แดนสุริยบุรพาเช่นกันน่ะแบบนี้คือมัน มันโป๊ะแตกเลยนะเหยียนหลิงอ่ะ ผมผมสงสัยเหมือนกันนะว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเหยียนหลิงคือเหยียนหลิงจริงๆเป็นอ่า องค์พิทักษ์ใช่ไหม ผู้พิทักษ์ของแดนสุริยบุรพาที่ขึ้นตรงกับอ่าเลออนใช่ไหมแล้วก็เป็นไส้ศึกหรือว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ให้กับอ่ากลุ่มประทีปเนอะ แล้วอยากรู้จริงๆว่าเลออนเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเหยียนหลิงเป็นคนทรยศ <coughs> โอเคถ้าสงสัยกันมากขนาดนั้นนะฮะก็เราไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะไม่รู้ความจริงจะเป็นเช่นไรนะจะมีจุดไหนพีคบ้างนะก็ไปเริ่มกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนหากเพื่อนๆต้องการเติมเกมออนไลน์ร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นเฮมิมอไฟหรือสัญญาขุดและอื่นๆอีกมากมายหากคิดถึงร้านเติมเกมออนไลน์ให้คิดถึงร้าน PowerPay ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สาเหตุที่ทหารยามสามารถระบุตำแหน่งของเราได้คร่าวๆนั่นเป็นกลไกของกี่เผ้าตัวนี้นี่เอง กี่เผ้าก็คือชุดที่รีเวียใส่เมื่อ part ก่อนๆนะฮะก็คือชุดที่มันล่อแหลมที่ผมเซ็นเซอร์ไว้นะ เฮ้ยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมทหารถึงไล่ล่าถึง ฮะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทหารไล่ล่าถึงหายไปหลังจากที่เข้ามาที่นี่นั่นเป็นเพราะสัญญาณถูกตัดเองเหรอ บ้าเอ้ย เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย หมดเวลาพักผ่อนแล้ว จะมาซ่อนตัวอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะท่านลิเวีย ต้องรีบไปบอกชิระฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลิเวีย พวกเราต้องหาโอกาส ฮะ รีบพุ่งออกไปแบบ รีบพุ่งออกไปแบบนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะคุณหนูเยียนหลิง อ๋อ เหมือนจะแบบ อ่า ยื้อกับชุดฉุดชากนะฮะ อ่า เยียนหลิงไว้นะ บอกอย่าเพิ่งไป ฮะ ท่านหมายความว่าอะไรนะ ท่านลิเวีย ถ้าเราไปที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มประทีปโดยที่ยังไม่รู้ว่าไอ้หนอนบ่อนไส้ที่ว่าจะเป็นใคร บางทีเราอาจจะอยู่ในเงื้อมือของศัตรูก็เป็นไปได้นะ ถ้าให้พูดตามตรงก็คือการปรากฏ <coughs> การปรากฏตัวของข้าทำให้เกิดปัญหาสินะ ท่าน ท่านลิเวีย ท่านหมายความว่ามีคนภายในของเราตั้งแง่กับคุณงั้นเหรอ หนอนบ่อนไส้ที่ซ่อนตัวอยู่ในพวกคุณ หนอน เอาใหม่เอาใหม่หนอนบ่อนไส้ที่ซ่อนตัวอยู่ในพวกเจ้าเนี่ยน่าจะทราบข่าวว่าข้าจะมาแดนสุริยบุรพา เขาคนนั้นวางแผนที่จะใช้จุดนี้ในการลดทอนอิทธิพลของพวกเจ้าที่มีต่อชาวบ้าน เมื่อการติดต่อลับระหว่างข้ากับเจ้าถูกเปิดเผย รัฐบาลจะมีข้ออ้างในการตามล่าสมาชิกกลุ่มประทีปที่ทำความผิดฐานผู้สมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังภายนอก อุ้ยเฮ้ยแผนเขาสุดยอดอะสิ่งที่น่าเสียดายคือข้าติดต่อกับบุคคลระดับ <coughs> ข้าติดต่อกับบุคคลระดับสูงสุดของกลุ่มประทีปโดยตรงเท่านั้น ไม่ได้หลงเหลือรูปภาพหรือเอกสารที่แน่นอนเลย ถึงได้มีกี่เผ่าพิเศษตัวนั้นไง จากมุม เสียงรถ จากมุมมองของทหารไล่ล่าตอนนี้ เป้าหมายของเป้าหมายการสู้รบของหนอนบ่อนไส้นี้คือ การทำให้กองทัพจับตัวข้าตอนอยู่กับสมาชิกกลุ่มประทีปได้คาหนังคาเขานะสิ เออ เจ้าหมายความว่าตั้งแต่เริ่ม เอ้ย ตั้งแต่เริ่มเตรียมตัวชุดกี่เผ่าพวกเราถูกหนอนบ่อนไส้หลอกงั้นเหรอ พวกเราไม่มีทางที่จะสังเกตเห็นคนที่วางแผนซึ่งการ แผนการเช่นนี้ได้หรอกนะ งั้นก็หมายความว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง หนอนหนอนบ่อนไส้นี้สินะ มิฉะนั้นเวลาของเหตุการณ์ทั้งหมด มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเกินไป เอ๊ะ อ่ะ อันนี้คิดในใจในใจ หรือว่าจะเป็นซื่ออยู่ ไม่จริงนะ มีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถเตรียมแผนการร้ายได้อย่างเงียบเชียบขนาดนี้ เฮ้ จริงด้วยฮะ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีตำแหน่งสูง และอำนาจที่พอจะสามารถส่งองครักษ์แห่งแสงตามล่าพวกเราในนามจักรพรรดิโดยตรงได้ หรือว่าจะเป็น อ่า ดูจากสีหน้าเจ้าแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีเบาะแสบางอย่างนะ คุณหนูเยียนหลิง ถ้างั้นข้าขอเสนอคำแนะนำให้เจ้าอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะ ข้าจะรอที่ข้าจะรออยู่ที่นี่ เจ้าไปก่อนได้เลย ติดต่อกับท่านจิราฮะซะนะ หลังจากยืนยันตัวตนของหนอนบ่อนไส้ได้แล้ว ค่อยส่งคนที่ไว้ใจมารับข้าโอโอเคไหม อันให้ข้าทิ้งท่านอยู่ที่นี่คนเดียวนะเหรอ ในเมื่อตอนนี้เครื่องส่งสัญญาณถูกตัดสัญญาณไปแล้วข้าก็จะปลอดภัยชั่วคราว หรือว่าเจ้า คิดว่าข้าจะทำเรื่องโง่ๆให้ตัวเองเสี่ยงอันตรายงั้นเหรอ เออก็จริง อย่างที่คุณพูดนั่นแหละ ก็มีเหตุผลดีนะ งั้นข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวจะรีบกลับมานะท่านเดวิเวีย เออเออโอเค ข้ารอคอยชมผลงานการรบของพวกคุณอยู่นะ พวกเจ้าอยู่นะ ขอขอให้เสียงแห่งฟ้าอวยพรให้พวกเจ้าทุกคน โชคดีล่ะ ร่างของเยียนหลิงเดินผ่านห้องนั่งเล่นและหายไปตรงทางเข้ารับของห้องหนังสือ อืม <laughs> เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ถือว่าข้ามอบคำอวยพรให้ท่านในวันตรุษจีนแล้วนะ มารยาทยังต้องมีเสมอต้นเสมอปลายสิ เพราะต่อไปคงต้องจากกันโดยไม่ร่ำลาแล้วล่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เหมือนลิเวียกำลังจะเริ่มแผนการบางอย่าง อันนี้ผมอาจจะคิดเอง แต่ว่าอันนี้ในใจผมนะ คิดว่าลิเวียอาจจะ ล่อให้ ให้เยียนหลิงเนี่ยไปหาที่ระฮะ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะ ได้เอ่อเป็นอิสระหมายถึงจะตรวจสอบอะไรก็กลุ่มประทีปก็จะไม่รู้อ่ะประมาณนั้นอ่ะ พวกคุณเข้าใจที่ผมสื่อปะเหมือนกับว่าชี้โพงให้กระรอกอ่ะเออ ไม่แน่นะ ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นแผนของลิเวียก็เป็นได้ แต่ว่าผมไม่คิดลึกขนาดนั้น ผมคิดว่า อ่า ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่บอกนะเออมีคนบางคน เกื้อกูลอยู่เบื้องหลัง แล้วแผนทั้งหมดมันก็เข้าสู่แผนของลิเวียลิเวียก็เลยใช้โอกาสนี้ในการทำตามแผนของตัวเองปะ ก็แบบว่า อ่าเป็นไส้ศึกของ ต่างดินแดนอะไรเงี้ยเอออ่ะโอเคตัดก่อน ก่อนหน้านี้มันก็เป็นแค่การคาดคะเนนะฮะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเพราะยังไง part นี้มันก็ต้องเปิดเผยอยู่แล้วนะ สิ่งที่ผมคาดคะเนอาจจะผิดก็ได้นะเออ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาวันส่งท้ายปีเก่า ฮะวันส่งท้ายปีเก่าเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้ยังวันตรุษจีนอยู่เลยทำไมข้ามมาวันส่งท้ายปีเก่าแล้ว ท่านลิเวียข้ามารับท่านแล้วคนทรยศถูกเราจับได้แล้วตอนนี้ถึงเวลาพาคุณกลับแล้วล่ะคุณลิเวีย เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันเรื่องอะไรกันแล้วท่านลิเวียล่ะเอ๊ะนี่คืออะไรนะมีกระดาษอยู่ด้วยฮะ อันนี้ก็เป็นข้อความในกระดาษนะโอ้ขอโทษด้วยนะข้าน่ะยังมีธุระอยู่ขอตัวก่อนนะขอบคุณที่ต้อนรับรอข้ารอข้ากลับไปอย่างปลอดภัยแล้วจะติดต่อหาพวกเจ้าด้วยการซื้อขายในภายหลังอีกทีนะ บ้าจริง มันเป็นแบบนี้เองสินะรอให้ข้าออกไปแล้วทำตามแผนการของเธอคนเดียว เจ้านั่นวางแผนอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยสินะข้าติดกับแล้วสิ อันนี้ก็เป็นนักรบกลุ่มประทีปนะ เออท่านเหยียนหลิงเราองครักษ์แห่งแสงกำลังมาที่นี่แล้ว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 ก็พวกเราเจอของสิ่งนี้อยู่หน้าประตูอีกด้วย อย่าบอกนะว่าเป็นเครื่องส่งสัญญาณน่ะ อ๋อไม่ใช่ เอ้าใช่จริงด้วย ผู้หญิงร้ายกาจคนนั้นบังอาจนำชุดกี่เพ้าชุดนั้นมาเป็น ตัวล่อสัญญาณเหรอถึงว่าและองครักษ์แห่งแสงถึงระบุตำแหน่งที่มาโดยตรงได้บ้าจริงบ้าจริงทุกอย่างมันอยู่ในแผนของ ท่านอยู่แล้วสินะท่านลิเวียท่านนี่นะ เฮ้ย บ้าจริงหลบไม่ทันแล้วพวกเราเตรียมตัวต่อสู้ที่นี่แหละ หน่อยแน่ท่านลิเวียครั้งนี้ข้าประมาทกับการแสดงของท่านมากเกินไปบทเรียนครั้งนี้ข้าจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าแน่จำไว้เลย แล้วก็ตัดภาพมาอีกที่หนึ่งตึง ยามอารักขาเมืองต้องห้าม เอ่อผมว่าน่าจะรู้นะว่าทำไมถึงตัดมาที่นี่อ่ะไม่ spoil ไม่ spoil แข็งแกร่งโอ้ยข้าต่อสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฝากลูกเมียข้าด้วย ว่าแล้วเชียว <laughs> พอดูดีๆแล้วนี่ไม่ใช่ผู้หวังดีที่บอกสถานที่เก็บดราก้อนให้ข้ารู้หรอกเหรอนี่เป็นทหารยามนอกรอบคนสุดท้ายแล้วล่ะ จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นการเสริมกำลังใดๆเลยดูเหมือนว่าการคาดเดาของข้าจะถูกต้องสินะกองกำลังส่วนใหญ่ในเมืองกระจัดกระจายออกไปเพื่อรักษาความ เป็นระเบียบเรียบร้อยของวันตรุษจีน สำหรับพวกองครักษ์แห่งแสงโง่เขลาเหล่านั้นน่าจะติดกับดักทิ้ง น่าจะติดกับดักที่ข้าทิ้งไว้แล้วแน่ๆเลย <laughs> ขอแค่สหายของกลุ่มประทีปมาช่วยข้ารั้งพวกเขาไว้สักพักก็เพียงพอแล้วล่ะ <laughs> เอาล่ะทีนี้ก็มีพลังอันทรงพลังที่จะอธิบายไม่ได้ไหลเวียนอยู่จริงๆด้วยดราก้อนน่าจะอยู่ที่นี่แหละข้าขอดูหน้าตาที่แท้จริงของมันหน่อยสิ เอ้า แม้ว่าข้าจะเคยคำนึงถึงความเป็นไปได้เหล่านี้แต่ก็ไม่คิดเลยนะว่าเจ้าจะกล้ามาที่นี่จริงๆนะลิเวีย ท่านเลออนนะ โอ้ ดูเหมือนว่าข้าจะได้พบกับผู้นำผู้นำตัวจริงซะแล้วสิตามมารยาทของแดนสุริยะบุรพาที่นี่ควรพูดคำสุภาพแสดงความเคารพกันยังไงนะท่านเลออน <laughs> สรุปก็คือสิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือนั่งคุกเข่า แทบเท้าข้าก่อนแล้วยอมรับความผิดของเจ้ามาซะดีๆเถอะท่านโป๊กแห่งต่างแดนเอาผู้นำสองผู้นำแม่งดูเดือดจริงๆ ท่านเลออนท่าทางของเจ้าดูน่าสะพรึงกลัวมากมันดี มันดีสำหรับแขกที่มาเยี่ยมเจ้าจริงๆนั่นเหรอ ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าเป็นแขกที่ได้รับเชิญนะริเวียเมื่อเทียบกันแล้วเจ้าเนี่ยเหมือนโจรที่มาแอบดูสมบัติลับของข้ามากกว่าอีกนะนั่นแหละคือความจริง โอ้ เจ้าก็พูดเกินไปนะเลออนข้าก็แค่อยากจะสนองความอยากรู้อยากเห็นสุดป่าเถื่อนของตัวเองเท่านั้นได้โปรดอย่าโกรธข้าเลยนะ <laughs> โอ้แม้ว่าข้าได้ยิน แม้ว่าข้าจะได้ยินคำล่ำลือเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งของเจ้ามานานแล้วแต่จนกระทั่งข้าได้รับรายงานเมื่อวานข้าก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะยอมเสี่ยงอันตรายขนาดนี้เพื่อเข้ามาในประเทศของเราน่ะ โอ้อ้าวไม่ใช่นี่เสียงเลออนนี่หว่า ต้องเป็นเสียงแบบเย่อหยิ่งนะฮะแล้วเสียงรีเวียต้องเป็นเย่อหยิ่งแบบสายฮาอะไรเงี้ย ข้าคิดไม่ถึงเลยนะว่าเจ้าจะแฝงตัวเข้ามาในแดนสุริยะบุรพาภายในวันเดียวเป็นเพราะเจ้าเลยข้าถึงต้องออกมาเนี่ย โอ้เจ้าชมข้ามากไปแล้วนะท่านเลออนข้าสามารถยืนอยู่ที่นี่ได้เพราะมีจังหวะเวลาทำเลและพลัง สมัครสมานของคนที่เป็นปัจจัยในความสำเร็จครบถ้วนนะสิ วันตรุษจีนที่คึกครื้นแต่วุ่นวายนี้มันทำให้ข้ามีโอกาสทะลวงตามลำพัง การเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มประทีปทำให้ข้ามีเป้าหมายที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองได้ แล้วก็อีกอย่างนโยบายโฆษณาชวนเชื่อที่ เรา เอาใหม่เอาใหม่และก็อีกอย่างหนึ่งนโยบายโฆษณาชวนเชื่อที่ว่าเราคือ เป็นผู้เลิศเพียงหนึ่งเดียวของเจ้านั้นทำให้ทุกคนกลาย ความระแวดระวังและติดอยู่ในเครือข่ายข้อมูลที่ข้าจัดการอย่างไร้เหตุผล โอ้เจ้านี่ก็ช่างโอ้อวดความสามารถตัวเองเก่งจริงๆเลยนะแต่ทว่าสุดท้ายเจ้าก็ยังคงเต้นอยู่ในฝ่ามือของข้าอยู่ดีถ้ามีข้าอยู่เจ้าอย่าได้หวังเข้าใกล้มังกรแม้แต่น้อยนะริเวีย โอ้ดูเหมือนว่าฟาบาต้องการแสดงพลังอำนาจของดราก้อนให้ข้าดูด้วยตัวเองเลยนะช่างเป็นเกียรติอย่างเป็นที่สุดจริงๆข้าจะตอบแทนท่านยังไงดีนะท่านเลออน <laughs> ฮะไม่เยอะไม่น้อยหรอกใช้หัวใจของเจ้ามาไถ่โทษสิรับความตายซะริเวียเอา เป็นไงผมพากดูเดือดมากฮะดูดันไม่เกรงใจใครเลออนริเวีย แม่เป็นไงเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าโอ้โหทุกอย่างนะฮะตามที่ผมคิดก็คือถูกนะสำหรับท่านริเวียก็น่า เป็นคนเออเย่อหยิ่งเจ้าเล่ห์นะฮะอืม แล้วคือมีแผนการของตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนอะผมคิดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือท่านริเวียเนี่ยน่าจะใช้กลุ่มประทีปเป็นแพะรับบาปนะฮะ ว่าเธอเป็นถึงเป็นผู้นำของจักรวรรดิเลยนะมันจะไม่มีแผนสองแผนสามเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะมีเรื่องเสริมออกมาฮะ คือปกติแล้วตรงเนี้ย มันจะมีแค่หนึ่งใช่ไหมเนี่ยหนึ่ง เจ็ดแล้วก็สิบสามฮะแต่ตรงนี้มีสิบโผล่มาเว้ยอ่ะไปกันต่อฮะ อ่ะก่อนหน้านี้นะที่ผมคิดก็คือท่านลิเวียเนี่ย ใช้กลุ่มประทีปเป็นนกต่อนะฮะตั้งแต่แรกเธอตั้งใจจะแยกตัวกับกลุ่มประทีปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะนั่นคือที่ผมคิดนะเพื่อทำตามเป้าหมายของตัวเองนะ คือจะให้กลุ่มประทีปจับตามองตัวเองตลอดเวลามันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คงไม่อยากให้ คงไม่มีใครอยากให้ศัตรูรู้แผนการแผนการของตัวเองหรอกประมาณนั้นหรือพันธมิตรก็ตามนะเพราะว่ามันจะเป็นเงื่อนไขในการต่อรองอย่างอื่นได้อีก เพราะงั้นถ้าเขารู้อะไรมากไปมันก็จะเป็นผลเสียต่อเราเองนะถ้าเป็นไปได้ก็แยกตัวดีกว่าเออ งงกันหรือเปล่าไปกันต่อครับ เพิ่มความแข็งแกร่งในระหว่างการต่อสู้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่ทำได้สมแล้วล่ะที่เป็นพลังของดราก้อนนะ ตอนนี้ยังเทียบฝีมือได้ยากเลยถ้าต่อสู้ต่อไปข้าจะต้องพยายามให้เต็มที่เลยนะเนี่ย เจ้าเป็นคนแรกที่สามารถพูดแบบ <coughs> ขอใหม่เสียงตอนนี้คือแหบมากแล้วขอไปด้วย เจ้าเป็นคนแรกเลยนะที่สามารถพูดแบบพูดแบบนี้ต่อหน้าดราก้อนได้หากเจ้าต้องการสอดแนมสมบัติลับที่สืบทอดมานับพันปีแล้วก็เจ้าก็จะต้องแลกมันด้วยชีวิตของเจ้าเอง เข่งขัด อ๋องั้นก็พอแค่นี้เถอะนะเรออน ฮะอะไรอ่ะฮะ ข้าบอกไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมข้าแค่อยากตรวจสอบพลังที่แท้จริงของดราก้อนเท่านั้นถ้าให้พูดตามตรงแล้วก็สิ่งที่ข้าต้อง สิ่งที่ข้าต้องการตรวจสอบก็คือจุดอ่อนของดราก้อนไงล่ะอ้าวแล้วเองก็ไปบอกแผนกับเรออน เรออนเรออนสตันนะ <laughs> เงียบไม่ยอมพูดเลยเหรอข้าไม่ได้สร้างสถานการณ์ตบตาคนอื่นความจริงแล้วการต่อสู้เมื่อครู่ได้ยืนยันจุดอ่อนของดราก้อนที่ข้าคาดคาดเดาไว้อย่างสมบูรณ์แล้วแหละ เจ้าสามารถควบคุมมันได้ก็ต่อเมื่อเจ้าอยู่ใกล้หินก้อนนั้นเท่านั้น หลายเดือนก่อนตอนที่เจ้าใช้มันต่อกรกับกลุ่มประทีปข้าก็คาดเดาเอาไว้ ข้าก็คาดเดาได้เลยแต่มาถึงวันนี้แล้วเจ้า ก็ไม่เคยปลดปล่อยพลังของดราก้อนต่อหน้าสาธารณชนเลย ในฐานะที่เป็นจักรวรรดิผู้ ยุ่งอยู่กับการจัดการราชการแผ่นดินเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ในฐานะที่เป็นจักรวรรดิจักรพรรดิเออในฐานะที่เจ้าเป็นจักรพรรดิผู้ยุ่งอยู่กับการจัดการแผ่นดินของราชการเจ้าคงไม่มีทางเข้าใกล้ดราก้อนได้ตลอดเวลาหากนำมา หากนำมันมาไว้ที่นี่ไว้ที่วังจะดูจงใจโดดเด่นเกินไป ดังนั้นตอนที่ข้ารู้ว่าเป้าหมายของดราก้อนอะอะไร ดังนั้นตอนที่ข้ารู้ว่าเป้าหมายของข้าคือดราก้อน เจ้าก็ไม่ได้ส่ง เจ้าก็ไม่ได้ส่งขุนนางคนอื่นมาเพิ่มแต่กลับมาเผชิญหน้าด้วยตัวเองเพราะมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังของดราก้อนที่นี่ได้ <laughs> ดูสิถ้าคิดอย่างนั้นทุกอย่างมันก็ดูสมเหตุสมผลลงตัวทุกเหตุผลไงล่ะขอบคุณนะที่เจ้าคลายความสงสัยให้กับข้าได้ข้าสามารถจากไปอย่างสบายใจแล้วล่ะนะ <laughs> ด้วยวิธีนี้พลังเทพของข้าก็ยังอยู่เหนือกว่าการสืบทอดของเจ้าอีกนะ สาวกไร้ยางอายเจ้าคิดจะออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยอย่างนั้นเหรอเรอาริเวีย ได้แน่นอนอยู่แล้วเจ้าฟังดูสินี่คือเสียงที่บ่งบอกว่าการไถ่ถอนใกล้มาถึงตัวแล้วใกล้มาถึงแล้ว จู่ๆเสียงร้องไห้ก็ดังมาจากระยะไกลตามด้วยเสียงระเบิดของดอกไม้ไฟเสียงดังของประทัด จากนั้นก็เกิดการสั่นสะเทือนรุนแรง ด้านบนของห้องเก็บรักษาดราก้อน ฮะระเบิดเหรอ ในขณะที่เวลาเที่ยงคืนของวันตรุษจีนมาถึงเสียงของการเฉลิมฉลองกลบเกลื่อนอื่นๆกลบหมดดอกไม้ไฟจะดึงดูดความสนใจส่วนใหญ่ไว้ด้วย การระเบิดเมื่อกี้ก็หมายความว่าคนรับใช้ของข้ากำลังเดินทางมารับข้าแล้วถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้วล่ะนะท่านเลออน มากี่คนก็ไม่หวั่นหรอกข้าจะจัดการพวกแกทุกคนให้หมดในทีเดียวเลย งั้นข้าจะพยาย <clears throat> งั้นข้าก็จะพยายามหนีไปด้วยตัวคนเดียวก็แล้วกันนะไม่มีดราก้อนแล้วเจ้าจะยังสามารถขัดขวางข้าที่พยายามเต็มที่ได้เหรอเลออน หรือว่าเจ้ามีพลังเหลือล้นที่พอจะไล่ล่าข้าและป้องกัน และปกป้องดราก้อนไปได้ด้วยดูเหมือนว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าจะยังต่อสู้กับกลุ่มประทีปไม่สิ้นสุดอยู่นะ อืมซื่ออยู่ประเมินเจ้าไว้ได้ถูกจริงๆด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการคิดวางแผนการร้ายและการล้อเล่นกับหัวใจมนุษย์นี่ไม่มีใครสามารถเอาชนะงูพิษอย่างเจ้าไปได้จริงๆเลยนะริเวีย เออ <laughs> ข้าจะรับเอาไว้เป็นคำชื่นชมที่เจ้ามอบให้ข้าแล้วกันนะสุขสันต์วันตรุษจีนนะเลออนเรามาเปิดบทแห่งโชคชะตาในวันปีใหม่เถอะ หลังจากที่เสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นอีกครั้งร่างของริเวียก็ได้หายไปจากกองหินที่ตกลงมา โอ้โห คืออันนี้ขอพูดความในใจก่อนนะ คือมันดูดูดูเดือดมากฮะ ระหว่างเลออนกับลิเวียเจอกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห มันจะสุดเกินไปแล้วจริงๆฮะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นสุดขนาดนี้ฮะ คือผู้นำปะทะผู้นำอ่ะ แล้วมันสุดยอดจริงๆอ่ะ โอเคตัดก่อนแล้วกันนะ เอ้ย เอ้ยเหนื่อยเหนื่อย อ่ะ chapter สุดท้ายแล้วฮะ ณบนเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ตรงท้องฟ้าเหนือชายแดนเมืองต้องห้าม นายน้อยทัพ ศักดิ์สิทธิ์เหรอ อันนี้น่าจะเป็นคนของจักรวรรดิแล้วนะ ท่านโป๊ก พวกเรากำลังมุ่งหน้ากับ เซนจอ เซนจอโดแดนเดี๋ยวเอาใหม่พวกเรากำลังมุ่งหน้ากับเซนจอแดนโดยเร็วตามคำสั่งของท่าน โอ้ทำได้ไม่เร็วเลยนะลูก ความกล้าหาญและความภักดีของพวกเจ้าจะถูก เสียงแห่งฟ้ายอมรับเช่นกัน โอ้ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะท่านโป๊ป ท่าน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 โป๊กไม่ต้องเปิดเขตแดนไอ้เขตแดนป้องกันเวทมนต์จริงๆนะเหรอ ก่อนออกจากชายแดนสุริยบุรพายังคงเอ่อมี เฮ้ย ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะลูก ลูกๆทั้งหลายจักรพรรดิน้อยคนนั้นรู้วิธีประเมินสถานการณ์ การปล่อยให้เราไปจากที่นี่ในเวลานี้ถือเป็นทางเลือกที่จำใจแต่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับกลุ่มประทีปนะเหรอ การซื้อขายครึ่งหลังก็ยังคงอยู่ในมือของข้า พวกเจ้าไม่ต้องทำอะไรผีผามไปหรอกนะ เอ่อในเมื่อ ท่านกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว ควรหยุดการซื้อขายกับกลุ่มประทีปทันทีเลยหรือเปล่านะท่านโป๊ก โอ้ ไม่นะ ครั้งนี้ข้าจะทำให้กลุ่มจักรพรรดิ ข้าจะทำให้กลุ่มจักรพรรดิของแดนสุริยะ บุรพาไม่พอใจจริงๆ งั้นก็ต้องร่วมมือกับกลุ่มประทีปให้เต็มที่ไปเลยดีกว่า แล้วค่อยช่วยพาคนของกลุ่มประทีป กลับประเทศต่อไปใช่ไหมน่าจะอ่านถูก ก่อนการโค่นล้มเลออนเรายังคงเป็นเพื่อนรักกันได้อยู่นะ รับทราบปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนะฝ่าบาทขอให้ฝ่าบาทจงเจริญ เหมัน องค์กรเหมันเพิ่งประสบกับการขัดแย้งภายในพลังปราณได้รับบาดเจ็บสาหัสศิลาทองละหลวมและขาดผู้นำที่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายได้ ตอนนี้จุดอ่อนของดราก้อนชัดเจนมากพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของแดนสุริยบุรพาไม่ใช่สิ่ง ที่เอื้อมไม่ถึงอีกต่อไป <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าต้องลงมือน่ะ ดอกไม้ไฟแสนงดงามได้เบ่งบานอีกครั้งบนท้องฟ้ายามค่ำคืนอันไกลโพ้นผสมผสานกับเสียง โห่ร้องของชาวแดนสุริยบุรพา โอ้ไม่ไม่เลวเลยต่อให้แผนการ อืมไม่เร็วเลยต่อให้แผนการจะไร้แรงมากขนาดไหนจะต้องถูกบรรยากาศของเทศกาลกบไปอย่าง แน่นอนข้าเริ่มชอบวันตรุษจีนซะแล้วสิ ก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีคนล้มเหลวอย่างวีวีปรากฏตัวขึ้นมาแต่ก็ทำให้เจ้าหญิง เอาใหม่ทั้งหมด ก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีคนล้มเหลวอย่างวีวีปรากฏตัวขึ้นมา แต่ก็ทำให้เจ้าหนูทั้งหลายของสมาคมล่าเทพเจ้าวุ่นวายได้ ทว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคงจะต้องบอกลากับความล้มเหลวที่ผ่านมาแล้วล่ะ <laughs> ข้าจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าเพื่อกระจายเสียงสวรรค์ไปทุกมุม เอาใหม่ ข้าจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้า เพื่อกระจายเสียงสวรรค์ไปทั่วทุกมุมโลก ต่อให้เป็นดราก้อนก็จะถูกบดขยี้ต่อหน้าโครงการ W สุขสันต์วันตรุษจีนโลกใบใหม่ของข้า จบเลยเอ้ยเป็นไงล่ะ โอ้ยดูเดือดจริงๆฮะ ก็ไม่ได้เปิดเผยหน้าคุณทรยศนะฮะของกลุ่มประทีปก็น่าจะเป็นทหารธรรมดานะมั้ง นะอ่า อี พี นี้ก็ขึ้นหน้าปกก็น่าจะเป็นเลออนนะฮะ แต่แต่ตั้งแต่ trailer แรกชิราฮะไม่โผล่มาเลยนะฮะผมเรียกว่าชิราฮะจะมีบทซะบ้างไม่มี โอเคนะฮะก็หลังจากที่ท่านโป๊ปหรือท่านลิเวียนะบอกตอนท้ายก็คือเหมือนว่าตอนนี้ ทั้งสาม อ่า สามเมืองแล้วกันไม่ว่าจะเป็นศิลาทองเหมันหรือแดนสุริยบุรพาตอนนี้ก็คือมีจุดอ่อนอย่างมากนะฮะ ศิลาทองก็จะมีการที่ยังเลือกผู้นำไม่ได้เนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันย้อนอดีตหรือเปล่านะ เขาบอกว่าศิลาทองก็ยังเลือกผู้นำไม่ได้นะคืออ่าถ้าให้บอกก็คือสงครามภายในเออแล้วเหมันตอนนี้ก็ยัง ก็สงครามภายในเหมือนกันใช่ไหมน่าจะเป็นตอนที่ยูเรียก่อกบฏมั้งอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นช่วงไหน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับ อี พี หน้าเส้นทาง ศักดิ์สิทธิ์นะไม่รู้ว่าจะมีใครโผล่มาบ้างนะฮะซึ่งก็จะบอกว่าอ่าเหมือน จะได้ไป อ่าเล่น <laughs> เล่นในแดนสุริยบุรพานะฮะเพราะว่าที่เห็นอยู่มันเป็น มันเป็นเมืองของแดนสุริยะเอ้ยแดนสุริยบุรพานะโอเคผมไม่มีเสียงแล้วนะฮะตอนนี้คงต้องปิดคลิปก่อนเนาะ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ก็อีกสองวันนะฮะ part ที่สี่ก็จะออกเช่นเดิมนะฮะก็ ก็หากพากผิดหรือว่าอ่านคำผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะฮะก็จบถือว่าก็จบสวยอยู่นะฮะกับบทบาทของลิเวียนะฮะ ผู้นำแห่งความเจ้าเล่ห์ผมเรียกงี้ดีกว่าว่าเธอค่อนข้างเป็นนักวางแผนพอสมควรเนอะขนาดซื่ออยู่คนนั้นยังยอมรับนะฮะไม่ว่าลีออนก็ยังชื่นชมเนอะอ่ะก็ท่านลีออนเราก็มีบทมาสองอ่าอีเวนต์แล้วนะฮะอีเวนต์ที่แล้วก็มีนะ เดี๋ยวนะผมเพิ่งนึกขึ้นได้ เออผมจะบอกทุกท่านว่าเราอยู่กับแดนสุริยบุรพามาสาม สามอีเวนต์แล้วนะ คืออีเวนต์ไอ วันอะไรนะคริสต์มาสปะ ไม่ใช่ อ่าไอวันปีใหม่อ่ะ ของโดโรธีแล้วก็กุริอ่าไทซีก็อยู่ในแดนสุริยบุรพาหมดเลยนะ อ่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมพูดอะไรไปบ้างนะก็ ก็ อีเวนต์นี้ก็จบแล้วนะ อีเวนต์นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับบทบาทของลิเวียเนาะก็ถือว่าจบแล้วนะฮะ ในเรื่องของลิเวียในอีเวนต์ก็ถือว่าจบแล้วเนาะสำหรับผมก็จบได้ดีนะฮะมันก็ลุ้นระทึกดีนะฮะ ก็การ ประจันหน้าระหว่างผู้นำจักรวรรดิกับแดนสุริยบุรพาอย่างเดือดมากเลยนะ มีเอ่ยถึงซื่ออยู่ด้วยนะแต่ว่าไม่มีบทเนาะ อ่า อ่า อี พี หน้าก็จะเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม อี พี สุดท้ายนะจะเป็นในเรื่องเสริมของ Story Event นะก็อ่าเพื่อนๆก็อย่าลืมตามกันด้วยนะก็เป็นช่วงท้ายเดือนพอดีนะฮะก็เป็นวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมั้งฮะ อี พี ที่สี่เนี่ยไม่แน่ใจนะ ก็ หากเพื่อนๆก็ได้มาดูคลิปนี้หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ได้ไปนานแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม อี พี สี่ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกท่าน โชคดีครับบ๊ายบาย